ด้วยผลานิสงส์ที่ข้าพเจ้าได้จัดระเบียบดอกไม้ บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ บูชาพระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ทำของเก่าให้เป็นประดุจของใหม่ เป็นที่รื่นเริงบันเทิงจิต ให้แก่ผู้พบเห็น ทำให้เป็นของเลิศ สมควรแก่การสักการะบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ไม่ปรากฏความแก่ชราเลย ให้คงความเป็นหนุ่มเป็นสาว จนตลอดชีวิต สิ่งที่ไม่ดีไม่งาม จงอย่าปรากฏแก่ข้าพเจ้า ให้มีกาย วาจา และใจงาม เป็นที่รักของมนุษย์และเทวาทั้งหลาย มีใบหน้าและร่างกายงดงาม เป็นที่เจริญตาเจริญใจของผู้พบเห็น มีความสุขในทุกที่ทุกสถาน และพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ได้สิ่งที่เลิศกว่าใคร ทั้งรูปสมบัติ คุณสมบัติ ทรัพย์สมบัติ บริวารสมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ และอานิสงส์ที่ข้าพเจ้าทุ่มเท สร้างบุญบารมี ทั้งแรงกายแรงใจ ทุ่มเทสละเวลาอันมีค่า ด้วยความเหนื่อยยากลำบากนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีกำลังกายแข็งแรง ดุจกำลังช้างสารร้อยเชือกพันเชือก สามารถสร้างบารมีอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย ทำของยากให้เป็นประดุจของง่าย สามารถปกป้องบุคคลที่เป็นที่รักได้ เป็นผู้มากด้วยกำลังทั้งปวง คือกำลังกาย กำลังใจ กำลังศรัทธา กำลังแห่งเสียง คือมีเสียงดุจท้าวมหาพรหม กำลังแห่งอายุ คือมีอายุยืนยาว กำลังแห่งปัญญา คือสัพพัญญูผู้รู้ทุกสิ่ง มีกำลังทรัพย์ คือได้สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง กำลังวรรณะ คือเกิดในตระกูลสูง และมีผิวพรรณดี ผิวพรรณงาม กำลังแห่งยศ คือมียศใหญ่ กำลังแห่งรัศมี คือมีรัศมีแผ่ไปไม่สิ้นสุด กำลังแห่งอธิปไตย คือความเป็นใหญ่ในทุกที่ทุกสถาน กำลังแห่งบริวาร คือมีบริวารมาก กำลังแห่งวิชชา คือผู้รู้แจ่มแจ้งแทงตลอด ในสัพพวิชาทั้งปวง รู้ตามความเป็นจริง มีชัยชนะเหนือสัพพะทั้งปวง ธรรมใดๆ ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย และมหาปูชนียาจารย์ มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ หลวงพ่อ คุณยาย ที่ท่านได้บรรลุ ขอจงบรรลุธรรมนั้น ให้ระลึกชาติได้ ตั้งแต่ยังเยาว์วัย รู้ถูกเห็นถูก สามารถสั่งสอนตักเตือนตนเองได้ ให้ได้ติดตาม ตามติดมหาปูชนียาจารย์ ไม่ถอนถอยไปทุกภพทุกชาติ เมื่อละโลกไป ให้กลับดุสิตบุรี วงบุญพิเศษ เขตของพระบรมโพธิสัตว์ ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม และขอบุญนี้ ถึงบุคคลที่เป็นที่รักทั้งหลาย คือบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ พี่น้องวงตระกูล ลุงป้าน้าอา ทุกคนในครอบครัว บริษัทบริวาร ทั้งที่มีชีวิต และที่ละโลกไปแล้ว และขอบุญนี้ บูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย ขอให้ท่านหายจากอาพาธทั้งปวง อยู่กับลูกๆไปนานๆ และให้ลูกๆอยู่ในไส้กลางของหลวงพ่อ มีความสุข ความสำเร็จ สมหวัง สมปรารถนา จงทุกประการเทอญ นิพพานะปัจจโยโหตุ